ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์จะได้ให้เกียรติอยู่ทางด้านฝั่งขวามือ ทางทิศตะวันออกเพื่อที่จะปักธูปที่บายศรีใหญ่นะครับ การปักธูปที่บายศรีใหญ่นะครับจำนวน 16 ดอก เพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพสักการะที่มีแด่องค์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง พ่อเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองได้มีความสุขร่มเย็นตราบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ในขณะนี้นะครับทางท่านประธานในพิธี และท่านปลัดจังหวัด ท่านปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ ก็ได้จุดธูปที่บายศรีพรหมข้างละ 16 ดอกทั้งสองข้าง และจุดธูปที่บายศรีเทพข้างละ 9 ดอกทั้งสองข้างครับ เพื่อความตั้งมั่นในความเลื่อมใสศรัทธาแด่องค์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง และเป็นการเคารพสักการะแด่ท่านผู้ร่วมในพิธีรำบวงสรวงฉลองสิริสังคราครั้งนี้ได้โปรดพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจมาที่บริเวณเบื้องหน้าพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับ
อิมินา สักกาเรนะ อิมินา ธัมมสักกาเรนะ อิมินา สังฆสักกาเรนะ อิติ สุคโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิมะเทวา เทวาขมามิหัง หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าลับหลัง สิ่งหนึ่งประการใด ลูกหลานชาวสุรินทร์ทุกท่าน ขอกราบขอขมา พระบรมครู บรรพบุรุษ ทุกยุคทุกสมัย ในสัพพโลกาจารย์ ขอได้โปรด เปิดดวงจิต พ่อครูแม่ครูทุกๆท่าน ประกอบพิธี บวงสรวง ร่ายรำถวายเครื่องสักการะ แด่พระ